ราคาไทยมาแล้ว OPPO Reno หก Z ห้า G ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ชิป Dimensity แปดร้อย ยู ห้า จี ให้จอ AMOLED หกจุดสี่สาม นิ้ว ถ่าย Portrait ด้วยกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ราคาไทยมาแล้ว OPPO Reno หก Z ห้า G ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ชิป Dimensity แปดร้อย ยู ห้า จี ให้จอ AMOLED หกจุดสี่สาม นิ้ว ถ่าย Portrait ด้วยกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ล่าสุดทาง OPPO ประเทศไทยก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO Reno หก Z ห้า G ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สมาร์ทโฟน OPPO Reno หก Z ห้า G เป็นสมาร์ทโฟน ห้า จี รุ่นใหม่จากตระกูลระดับกลางยอดนิยม อย่าง OPPO Reno Series โดยชูโรงเรื่องการถ่ายภาพ Portrait และการเชื่อมต่อ ห้า จี บนดีไซน์แบบพรีเมียมเลยครับ ส่วนสเปคทั้งหมดจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบคูณเจ็ดสิบสามจุดสามแปด มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กรัม เป็นสีออโรราที่มีความหนาของตัวเครื่อง เจ็ดจุดเก้าเจ็ด มิลลิเมตร ส่วนสี Stellar Black มีความหนาของตัวเครื่อง เจ็ดจุดเก้าสอง มิลลิเมตรครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ Punch Hole AMOLED Display ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณสองพันสี่ร้อย พิกเซล สี่ร้อยเก้า พิกเซล per inch อัตราส่วนในการแสดงผล ยี่สิบต่อเก้า โดยมีพื้นที่การแสดงผลต่อตัวเครื่องอยู่ที่ เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity แปดร้อย ยู Octa-Core ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สาม ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ที่ แปด กิก พร้อมเทคโนโลยีแรม Expansion ที่ช่วยเพิ่มขนาดของแรมได้สูงสุด ห้า กิกะไบต์ ส่วนรอมเป็นแบบมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำเสริมภายนอกแบบ micro เอส ดี card บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย ColorOS สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Triple Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด โครงสร้างแบบ หก ชิ้นเลนส์ กล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง เก็บภาพมุมกว้างสุด หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา โครงสร้าง ห้า ชิ้นเลนส์ กล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ โครงสร้างแบบ สาม ชิ้นเลนส์ครับ ส่วนกล้องหน้าฝังบนหน้าจอ In Display Selfie ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล พร้อม เอ ไอ Enhanced Sensing สำหรับการใช้งานฟีเจอร์ Air Gesture เซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ รองรับการเชื่อมต่อ ห้า จี สี่ จี แอล ที อี มี Wi-Fi Dual Band และ Bluetooth ห้าจุดสอง ครับ มีถาดใส่ซิมการ์ดแบบ Triple Slot มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีให้ทั้งหมด สอง สีคือ Aurora และ Stellar Black ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีการชาร์จแบตเตอรี่ความเร็วสูงแบบ สามสิบ วัตต์ VOOC Flash Charge สี่จุดศูนย์ สามารถชาร์จแบตเตอรี่จากระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียงแค่ ห้าสิบหก นาทีเท่านั้นครับ สมาร์ทโฟนรุ่น OPPO Reno หก Z ห้า G มีราคาอยู่ที่ ห หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยเปิดให้สั่งจองล่วงหน้าแล้ว ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ครับ พร้อมรับฟรี อี วี พี Card รับประกันหน้าจอแตกนาน หนึ่ง ปี และ Bluetooth Speaker มูลค่ารวมกว่า เจ็ดพันเก้าสิบเก้า บาท ที่ร้าน Oppo Brand Shop และร้านค้าตัวแทนจำหน่าย รวมทั้งช่องทางออนไลน์ Oppo Official Store Lazada Shopee Dishop และ เจ ดี Central ด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ